จังหวัดเชียงรายอีกหนึ่งจังหวัดละกันค่ะคุณผู้ชม ที่จังหวัดเชียงรายโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์นะคะร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาสมาคมครูผู้ปกครอง สมาคมศิษย์เก่าและมูลนิธิดำรงราชสงเคราะห์เตรียมจัดคอนเสิร์ตการกุศล 91 เพื่อน้องค่ะ ที่ห้องมรกตโรงแรมวังคำอำเภอเมืองเชียงรายว่าที่ร้อยโทณัฐรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์นะคะพร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครองครูสมาคมศิษย์เก่าแถลงข่าวการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลภายใต้ชื่อว่า 91 เพื่อน้องค่ะซึ่งจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อหารายได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศในห้องเรียนพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพมาตรฐานเอื้อต่อการเรียนรู้และมีบรรยากาศที่เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้ทำให้ครูและนักเรียนจัดกิจกรรมเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล 91 เพื่อน้องภายในงานก็จะได้พบกับศิลปิน เจี๊ยบนนทิยาจิวบางป่าและเท่อุเทนพรหมินทร์ศิลปินชาวเหนือที่จะมาขับกล่อมบรรเลงเพลงเพราะๆทั้งอดีตและปัจจุบัน นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงของศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า backup ศิลปินโดย FMU Band โดยจัดจำหน่ายบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้นะคะ ราคา 1,000 บาท 2,000 บาท และ 5,000 บาทค่ะ
เป็นอีกหนึ่ง